Là, c'est Madame Dubourg.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รัก กลับมาอีกรอบนะคะ ตลาดนี้เดือนละหนึ่งครั้งนะคะ คราวที่แล้วที่เรามาเราใช้เต็นท์นะคะ เป็นวันสุดท้าย ตอนนี้เรามีรถฟู้ดทรัคครบหนึ่งเดือนแล้วจ้าเช้านี้นะคะ เรามาถึงตลาดเช้าก่อนเพื่อนเลยนะคะ เพื่อเพื่อจะมาเตรียมของ เราก็คุณผู้ชมใช้ตัวนี้ก่อนจ้ะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่มานะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็จะมาไขกุญแจ กุญแจไฟฟ้าให้ ที่คุณผู้ชมเห็นลูกกลมๆนี้คือกล้วยหอมทอดค่ะ เป็นกล้วยหอมทอดสูตรเดิมที่เคยทำมาเป็นประจำนะคะ แต่ว่าสิรินมาเปลี่ยนแบบฟอร์มให้มันกลม เพราะว่าสิรินไม่อยากจะขึ้นราคากล้วยหอมของเรานะคะ ปกติแล้วกล้วยหอมหนึ่งลูกสิรินจะผ่าครึ่ง แล้วก็ซอยได้ประมาณหกชิ้น ตอนนี้สิรินมาเปลี่ยนวิธีหั่นใหม่นะคะ เป็นกลมๆแบบนี้ก็จะหั่นได้ประมาณแปดชิ้นนะคะ ทำให้เราขายได้มากกล่องขึ้น แล้วก็ได้กำไรมากขึ้น วิธีนี้นะคะ สิรินดูมาจากพี่ขาวช่อง เค ซี พาเฮ็ดพาเบิ่งนะคะ ขอบคุณพี่ขาวนะคะ ทำให้หนูได้กำไรกล้วยขึ้นมาอีก หน้าตาก็กลมๆ น่ารักน่ารักแบบนี้เลย รสชาติยังเหมือนเดิมนะคะ คุณผู้ชม กรอบหอมมันอร่อย
Bah, quand tu leur expliquer, moi, je me rappelle plus la couleur, La matière
กล้วย เอ๊ะ เติมน้ำ ต้องให้พอขาย ยี่สิบ กล่อง ใส่น้ำมาเยอะก็ไม่ได้ เพราะขนส่งมาเดี๋ยวมันหก ต้องมาปรุงใหม่ที่นี่ เติมเกลือสักหน่อยน่าจะโอเค รสชาติผักธรรมชาติ เราเอาอาหารเช้ามาด้วยนะคะ แหมอยากจะเจียวไข่ ไข่ดาวสักใบ
On avait des
ขนม อันนี้ถ้วยให้ลูกค้าชิม ชิมซุป กำลังดี แล้วก็เราก็เอามาใส่ เดี๋ยวนี้มีกาแฟกินส่วนตัว ร้อนๆ อ๋อ ไฮโซ
Je charge. Euh, j'ai branché quand on arrivait à huit heures, euh, on était à... Alors, au lit, il va y avoir six brochettes. Comment ça s'appelle déjà? Euh, Là, c'est Madame Dubourg. Deux nouilles. Deux riz. Deux brochettes.
Oui, il y a, il y a du curry, il y a du udon, euh, des, des, du porc, euh, du porc grillé, tout ça. Des, des gyoza.
ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ยุ่งแล้วนะคะ ลูกค้าจะทยอยมากันเรื่อยๆ พ่อเลี้ยงก็รับหน้าที่เช่นเดิมนะคะ จากการลูกค้าหน้าร้าน และรีบทำออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งจองมานะคะ ส่วนซิลินตอนนี้ทำเกี๊ยวหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ซิลินคิดว่าไม่น่าจะพอขายคุณผู้ชม ซิลินเตรียมกุ้งผัดผงกะหรี่มาด้วยนะคะ ตอนนี้ซิลินก็กำลังผัดผงกะหรี่เพิ่มเป็นกุ้งผัดผงกะหรี่ราดข้าวนะคะ ซิลินขายกล่องละ สิบสอง ยูโร ก็เดี๋ยวผัดผัดผัดแล้วก็ตักใส่กล่องแล้วเอาไปโชว์หน้าร้านนะคะ ต้องยอมรับว่าเวลามีกับข้าวใส่กล่องหน้ากล่องใสๆนะคะ แล้วเราเอาไปโชว์หน้าร้านอ่ะ ทำให้ยอดขายเราขายได้ดีขึ้นกว่าเดิมมากๆเลย เหมือนกับที่คุณผู้ชมหลายคนพูดมาเลยค่ะว่าได้หยิบก็คือการได้ซื้อ <laughs> ลูกค้าทุกคนมีความสุขมากเลยนะคะ ในการที่จะได้เห็นอาหารใกล้ๆ แล้วก็ได้หยิบได้จับดูว่าเอออันไหนมันหนักกว่ากัน ฉันก็จะเลือกอันนั้น หน้ากล่องไหนสวยกว่ากัน ฉันก็จะเลือกอันนั้น เลือกเอาตามความพึงพอใจของลูกค้าเลยค่ะ ลูกค้าแฮปปี้ เราขายดี เราก็แฮปปี้ ผ่านมาประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะคะ คุณผู้ชม จากการที่เราออกตลาดกับรถฟู้ดทรัคมา ยอดขายของเราเพิ่มขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกตลาดค่ะ จากลูกค้าที่ไม่เคยมองเห็นหรือไม่เคยสนใจเราเลยนะคะ พอวันที่มีรถฟู้ดทรัคก็เดินเข้ามาถามว่าขายอะไร บางคนถึงก็ถามว่าเธอขายที่นี่มานานหรือยัง ฉันไม่เคยเห็นเธอเลย โอ้โห แสดงว่าก่อนหน้านั้นไม่เคยอยู่ในสายตาคุณลูกค้าเลยคุณผู้ชม เราก็ตอบลูกค้าไปว่า อ๋อ เราขายตลาดนี้มาหนึ่งปีแล้วค่ะ สองปีแล้วค่ะ ตอนนี้สิรินกล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่า รถฟู้ดทรัคทำให้ธุรกิจของเราโดดเด่นขึ้นมากจริงๆ และที่สำคัญที่สุดตอนนี้เราไม่กลัวแล้วค่ะ ถ้าจะมีฝนตกหรือลมกันโชก ไม่ต้องมาเป็นกังวลว่าจะต้องตั้งเต็นท์ตั้งโต๊ะ หรือไม่ต้องเป็นกังวลเวลามีลมพัดแรง ลูกค้าจะต้องมาช่วยกันจับขาเต็นท์ และเวลาตั้งร้านคุณผู้ชม ไม่ต้องเสียเวลามาตั้งร้านนานเลย แป๊บเดียวก็ได้ขายแล้ว ตอนเก็บร้านขายของเหนื่อยเหนื่อยคุณผู้ชมก็ไม่ต้องมานั่งพับเต็นท์พับโต๊ะ ยกขึ้นรถ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด มันรสมาก สิรินก็อยากจะเป็นกำลังใจให้เพื่อนแม่ค้าหลายๆคนนะคะ ที่มีเป้าหมายอยากจะออกรถฟู้ดทรัคสักคันหนึ่ง อดทนค่ะคุณผู้ชม อดทนสู้ อดทนทำไปค่ะ แล้วตั้งเป้าหมายของเราให้ชัดเจนนะคะ ไปให้ถึงเป้าหมายให้ได้ สิรินมั่นใจค่ะว่าทุกคนทำได้ แล้วเมื่อมาถึงวันนั้นนะคะ วันที่ได้รถฟู้ดทรัคชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปเลยค่ะ
Dans la toilette.
Madame est plus difficile que Quoi alors?
Un dessert? Ouais.
Ah oui.
Ah oui, oui, oui. Et en termes d'organisation, euh,
Ah ouais, ouais. Non, non, il est, il est
quand on est en Barnum et qu'il pleut, euh, faut mettre les trucs, tout ça, faut couvrir,
Oui, oui.
faut tout rentrer sous le Barnum. Euh. Nous, on est déjà tout rentré. Là.
Il, il est neuf.
Ah ouais, ouais. Ouais, on a
Ouais, il est
c'est fait faire. Euh... Un service, s'il vous plaît. Il est parti en vacances.
Bah, merci beaucoup. Et bon dimanche.
Au revoir. Au revoir. Vous avez dit. Merci, au revoir. Bonjour.
Je vais prendre un petit
Oui, c'est possible.
Euh, alors, je vais prendre un deux nems de porc, euh, quatre entrées,
Des nouilles, des nouilles, des nouilles, des nouilles.
Et deux plats de nouilles. Je sais pas si oui.
C'est bon. Ça, c'est bon.
Non, non,
C'est bon pour moi.
Oui.
Hop, et voilà. Merci à vous.
Merci.
Bonjour. Oui. Ça, c'est bien. Voilà. Je vous en mets euh, déjà des euh, j'en mets en fait à chaque fois, et euh, si vous en voulez plus.
Attendez pas, attendez pas, je vais peut-être vous en Alors, voici quatre euros vingt, s'il vous plaît. Vous mangez bonbon? Je pose la question.
Mais bon, ça fait plus de moutarde là-bas.
Ouais. Ça bonne.
Ouais.
Avec, avec le plat, si vous le souhaitez, euh, on propose aujourd'hui la, la boisson euh, à un euro cinquante au lieu de deux euros cinquante.
Bon,
Voilà.
Merci.
Là, je, là, je vous comprends bien.
Euh, fromage et beurre banane ou pas? Ah, parfait, ça fait. Il n'y a plus, hein.
Les bananes, ça... Ah ben, avec un petit film, tout ça, ça fait le goût, ça va.
C'est ça, exactement.
soixante quatre-vingts.
soixante-trois quatre-vingts.
Bonjour, mon chéri.
Ah, ben, moi, j'ai bien ça. Ça passe pas ou vous mangez pas? Ouais.
Toujours présenter carte.
Je me permets?
Oui, oui.
Ouais.
Ouais, c'est bon.
Bah, merci.
On veut pas vos boissons.
Ça change quand même de ce qu'on boit d'habitude.
โอ้โห แชมเปญอร่อยมาก อร่อยมาก เจ้าของเจ้าของไร่มาขายเอง
คุณผู้ชมคะแชมเปญอร่อยมาก แล้วคนที่มาขายนะคะ คือเจ้าของโรงงานผลิตแชมเปญเขาขับรถมานี่ สี่ ชั่วโมงเต็มๆค่ะ ยอดขายของเขากระจายค่ะคุณผู้ชม เพราะเขาขายในราคาโรงงาน แชมเปญของเขารสชาติละมุนและหอมกลิ่นองุ่นมากๆ เราอดใจไม่ไหวค่ะคุณผู้ชม ซื้อสักหนึ่งลังละกันเนาะ เอาไว้ไปดื่มกันช่วงคริสต์มาส คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะคุณผู้ชมพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Au revoir à bientôt.